เอาล่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้ก็มากันแบบคุ้นๆเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็สั่งของแต่งมาจากร้าน Werewolf Accessory Bike Shop นะครับ ก็ติดใจในคุณภาพของแบรนด์นี้นะครับ ก็เลยสั่งมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับชิ้นนี้ ก็ไม่ต้องเดาอะไรกันมากนะครับ ก็คือชิวหน้า MT-07 นั่นเองนะครับ ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับชิวตัวนี้เนี่ยจะเป็นชิวทรงสูงนะครับ เป็นชิวทรง touring นะครับ ก็คือตัดลมได้ดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชิวอันใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่เลยก็จะมีแบบหนังสือพิมพ์กันกระแทกมาให้นะครับ เราหยิบเฉพาะตัวชิวออกมาดีกว่านะครับ โอ้นี่นะครับชิว สีดำ smoke เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับชิว MT-07 นะครับตัวนี้เนี่ยมีรหัสชื่อว่า GT ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นชิวทรง touring นั่นเองนะครับ สามารถตัดลมได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แบรนด์นี้ก็จะห่อกันกระแทกมาให้นะครับ พร้อมวิธีติดตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของอฐานนะครับ ฐานของชิวนะครับ ก็จะมีฐานแยกไม้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชิวอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวชิวนะครับก็จะมีให้เลือกสองสีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีดำ smoke แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งครับ เป็นสีใส smoke นะครับ อันนี้จะเป็นสีดำ smoke อีกอีกสีนึงจะเป็นสีใส smoke นะครับ ก็ไปเลือกกันได้นะครับ มันจะมีสองสีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยแกะตอนติดตั้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะอีกถุงนึงนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นฐานของชิวนะครับสองข้างนะครับ อันนี้จะมีวิธีการติดตั้งนะครับ แบบนี้เลย อันนี้นะครับวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ สติกเกอร์แบรนด์ Werewolf นะครับ เดี๋ยวจะติดเข้าไปที่ชิวนะครับ แล้วก็จะมีน็อตมาให้นะครับ น็อตเป็นน็อตตัวยาวนะครับ ตัวยาวนี่ใส่ด้านล่างนะครับ ก็นะครับน็อตตัวยาวเนี่ยที่เขาแถมมาให้ก็จะใส่กับด้านล่างนะครับ ส่วนน็อตด้านบนเนี่ยก็จะใช้น็อตเดิมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ในชุดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มีชิวนะครับ แล้วก็มีฐาน มีฐานสองชิ้นนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็จะมีน็อตแถมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีแหวนรองยางทุกจุดนะครับ แหวนรองยางมีสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยาวมาให้สองตัวนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงความพิเศษของชิลตัวนี้กันหน่อยนะครับชิลตัวนี้เนี่ยเป็นชิลทรงสูงนะครับ สามารถตัดลมได้ดีนะครับ แล้วก็ความหนาของตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างหนาแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ตามที่ในเพจได้บอกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยหนาอยู่ที่สามมิลลิเมตรนะครับ ก็ทางร้านนะครับได้มีการทดสอบความแข็งแรงนะครับ โดยใช้ รถยนต์นะครับ เหยียบชิวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้รถยนต์นะครับ เหยียบชิวตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าชิวตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้แตกหักนะครับ ซึ่งถือได้ว่ามีความแข็งแรงมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ เหมือนเดิมนะ วันนี้เราเอาชิวมาเปลี่ยนนะฮะ ก็วันนี้อยู่ที่ศูนย์บริการยามาฮ่าบ้านบึงเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาไม้ช่างเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะครับว่าไม่ใส่ชิวเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ชิวสูงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะไปขับขี่กันดูนะครับ ว่ามันจะตัดลมดีหรือเปล่านะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งชิล Werewolf เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะสบายนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าโดนลมตีเลยนะครับ เยี่ยมเลยอ่ะ ก็นะครับจากที่ขี่เมื่อกี้นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนลมตีเลยนะฮะ ซึ่งถือได้ว่าชิลตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ อ่า เป็นชิลที่สูงที่สุด อ่า ในร้านแล้วล่ะ ผมก็เลยเลือกตัวนี้มานะครับ เพราะว่า ทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบการเดินทางนะครับ อย่างผมนั่นเอง ผมก็ชอบการเดินทางนะ แล้วก็ได้ชิวสูงๆอย่างนี้สักอันก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดเลยนะ ถ้านั่งสบายแล้วก็สามารถตัดลมให้เราได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราลองขับสักเอ่อร้อยห้าสิบแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเหนื่อยหรือเปล่านะ ลองขับขี่ดูนะครับ สมมุติว่าเราเดินทางไปสุราษฎร์อะไรอย่างนี้นะ สมมุติว่าเรายืนพื้นที่ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ เราจะเหนื่อยหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมุมมองกล้องแล้วนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ กว้างๆไปเลยแบบนี้เลย ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าตัดลมได้ดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมขี่แบบเมื่อกี้ผมขี่ประมาณเกือบร้อยแปดนะ แบบว่าไม่เลยนะ ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ แบบลมมันไม่ตีเลยนะอ่ะลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ก็นะครับถ้าไม่ใส่ชิลนะครับขับร้อยเจ็ดร้อยแปดนี่แบบ คือแทบจะปลิวออกจากรถไปแล้ว <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าชิลตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะครับบอกตรงๆว่าชอบมากเลยนะครับชิลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจอดให้ดูกันอีกทีนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งชิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิลของ MT-07 นะครับ แบรนด์ Werewolf นะครับ ชิลตัวนี้เป็นชิลแนว touring นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของชิลนิดนึงนะครับ ก็คือชิลตัวนี้เนี่ย ขอบเนี่ยจะมนมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหลี่ยมแข็งๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือจับไปเนี่ยเนี่ย ก็คือจับไปนะครับ ก็คือมีความ อ่าไม่มีเหลี่ยมมีคมนะครับ ก็คือจะกลมมนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชิลสี smoke นะครับ เป็นสีดำ smoke นะครับ แต่ว่าสามารถมองทะลุได้นะครับ ก็เป็นชิลสไตล์ touring นะครับ ก็จะเน้นการใช้งานนะครับ ตัดลมเวลาเราขับขี่นะครับ เมื่อกี้ผมขับมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็รู้สึกว่า ลมเนี่ยผ่านผมไปแบบสบายๆเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ากระแทกมาที่หน้าอกนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ ที่เราไม่ได้ใส่ชิลเนี่ย ก็คือรู้สึกต่างเลยนะครับ ขับไม่ใส่ชิลเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อย ไม่ว่าจะขับความเร็วสูงหรือว่าความเร็วต่ำนะครับ ก็คือรู้สึกรู้สึกได้เลยนะครับ นี่นะฮะชิล สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ ของผมมีการ์ดหม้อน้ำด้วยนะครับ ของ Werewolf ก็แต่งมาสองชิ้นแล้วนะครับ ก็มีชิลแล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มี <laughs> ติดฟิล์มนิดหน่อยนะครับ ไอ้นี่มีฟองอากาศ <laughs> ติดเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ มาเปลี่ยนชิวนะครับ แต่งรถชิ้นที่สองให้น้ององุ่นนะครับ พอใส่ชิวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวพูดถึงรายละเอียดชิวนิดนึงนะครับ ก็ชิวนะครับก็จะมีความหนาอยู่ที่สามมิลลิเมตรนะครับ ผ่านการทดสอบว่าให้รถยนต์เหยียบเนี่ยไม่แตกหักนะครับ ก็คือมีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีฐานยึดนะครับ ฐานยึดเนี่ยจะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ ทำสีดำนะครับ สี powder coat หนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็นะครับในชุดที่สั่งซื้อมาเนี่ยก็จะมีชิลมาให้นะครับ แล้วก็จะมีฐานนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็จะแถมน็อตมาสองตัวนะครับ พร้อมแหวนรองนะครับ เป็นแหวนยางนะครับ ก็แหวนยางนะครับ แถมมาให้สี่จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ฝั่งโน้นสอง ฝั่งนี้สองนะครับ ก็ราคาชิลตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ งานนี่เนียนนะครับ สวยงามมากเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ